ตอนนี้นะครับทางกระทรวง DE เนี่ยเขาก็เปิดช่องทางในการให้เราเนี่ยเข้าไปร้องเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับพวกเว็บไซต์ผิดกฎหมายต่างๆนะครับรวมถึงเว็บไซต์พนันออนไลน์เถื่อน ซึ่งเราสามารถแจ้งได้นะครับหลากหลายช่องทางนะ call center ก็ได้แต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาแนะนำหนึ่งอันนั้นก็คือผ่านช่องทางทางอีเมลครับโดยรวบรวมนะครับนั่นก็คือเรื่องแรกเลยก็คือส่งชื่อเราไปก่อนแต่ถ้าเรารู้สึกว่าอาจจะไม่ปลอดภัยหรือว่าไม่สะดวกอย่างเงี้ยครับก็สามารถแจ้งเป็นไม่ประสงค์ออกชื่อได้นะครับหรือแม้กระทั่งเบอร์ติดต่อเพราะบางทีเจ้าหน้าที่ก็อาจจะติดต่อพูดเรื่องความคืบหน้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าชื่อกับเบอร์โทรเราไม่สะดวกให้เราก็ส่งลิงก์ที่เป็น URL ไปให้เขาได้เลยผ่านทางอีเมลนะครับแล้วก็แคปรูปลงไปเพียงเท่านี้ครับก็สามารถร้องเรียนได้แล้ว โดยสามารถนะครับส่งเมลไปที่ ตามนี้เลยนี่เดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะครับ ตอนนี้เราไปแจ้งแล้วเรียบร้อยนับจากวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเว็บไซต์ที่เราแจ้งไปจะปิดภายในกี่วัน รีวิวกัน